เราก็สู้สู้ไปด้วยกันนะคะสู้ไปด้วยกันนะคะทุกๆคนสวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยญยอ้วนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ ปยนายผ้าไปซือแบบสวนสมอีกแล้วเมื่อนี้สวัสดีแล้วังผิดแล้วเรายังไม่ผ่านกฎบานเกณฑ์เราจะผิดมากเลยไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงนะคะผิดผิพ,พกฎนะขนาดคนผ่านกฎผ่านเกณฑ์คยมากนะคะ บ้านแผลบ้านแผลบ้านแผวแล้วก็สวนส้มใช่ไหมอย่าสวนส้มออกมานอกเมืองก็จะห่างๆห,หน่อยแล้วก็มีเนะี่ยมีต้นไม้ สวยสวยสวยนะคะข้างทางให้ดูนะคะสวยไหมคะไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงนะคะพิษพิษกุนะขนาดคนผ่านกดผ่านเก็ดระยะทางก็ไกลไกลอยู่นะคะถ้าไปซื้อใกล้ของมันจะสู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางคะ่ะ เขาสีมีไายไหลน,นะเขาขันเทาเห็ดบะถือกกถือเก่นเขากับบะพานไงดอกพี่น้องพยายามให้มันได้ไปถนนนี่ก็นดิพีค่ะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันสู้ๆไปด้วยกันนะคะออกกันได้หมดแล้วอันนี้ออกกันได้หมดแล้วป็ใหญ่บอกไปส่วนส้มไก่มือนกันนะคะไก่มันขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ เรื่อยๆลอยกระทงวันไหนเนี่ยทางด่วนทางพยายจ่ำแลลวได้เหลีพี่นอ้องได้เหลีไดเดอร์พย่ยายอ้วนพยายามบอกสุขคนแล้วว่าจะเยอะเพราะว่าข้างใน จะเป็นโรงงานเยอะแต่ก็มีต้นไม้สวยมากจะลอดสะพานแล้วนะถึงไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้วพ่อ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะเย่วนจะถ่ายแจกต้นไม้ให้ดูนะคะไปนะคะสู้ๆกันไปนะคะอย่าปล่อยมือกัน <laughs> จูงมือไปด้วยกันนะคะไปถนนนี่กันดี ะะขอบคุณมากค่ะเข้าสิได้ผพานกดพานเกณ็ดคอหามเพื่อนหลายแห้งเสม,มอนี่ขอบคุณนะคะคเผื่อหาฟุงมันผิดเพื่อ ส่วนกันกันกบบดด้ได้พี่น้องมาต้องส่วนดอกเดอร์บันี้เดอร์เดี๋ยวสิเิดเพิอืนเห็นกันยายอ้วนก็ทำงานด้วยแหละดยายายอ้วนสิหายเบิรงระยะทางก็ไกลไกลอยู่นะคะถ้าไปซื้อไกล้ของมันจะถนนนี่ก็ได้ ่ได้ผ่านกดผ่านเกณฑ์คอหามเพื่อนหลายแห่สมเสมอนี่ขอบคุณนะคะขันผู้ใดเห็นกับเขากับนามบ้านแพ้กย่างเขาไปกินลดเดือพี่น้องมาต้องเอิน้นกันดเดือเอิน้นหลังว่าผิดออกมานอกเมืองก็จะห่างๆหน่อยแล้วก็มีเนะี่ยมีต้นไม้ ออกมานอกเมืองก็จะห่างๆหน่อยแล้วก็มีเนี่ยมีต้นไม้ขอบคุณมากนะคะเลี้ยวแล้วเลียเยเ้ยวไปทางสวนส้มยางขับไปหลวดด้วยพี่น้องเห็นบ้านไากระแวะขับไปหลด,ด,ดเด้อกดเพิ่นออกมาหลายค่กกระดอสเสมอนี่เอาสีมีลายไหลนะเขา คันเท่าเห็ดบะถือกกถือกเก่นเขากับบะพานไงดอกพี่น้องพยายามให้มันได้ยกอ้วนกับพยายามสุดๆอันใดมันผิดกับพยายามหลีเกลียงสู้ๆกันจะเยอะเพราะว่าข้างในจะเป็นโรงงานเยอะแต่ก็มีต้นไม้สวยมาก ไปสื่อของเดจ้าสวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายอ้วนนะคะขอบคุณมากๆนะคะเข้าสีมีลายไหลนะเขาขันเข้าเห็ดบะถือกกดถือกเกล็ดเขากับบะพานไงหรอกพี่น้อง พยายามให้มันได้เลี้ยวไปทางสวนส้มแล้วนะคะเลี้ยวออกจากถนนทางไปบ้านแพรวี่เขาก็กกำลังสร้างทางด่วนนะคะสร้างด่วนโรงงานผลิตเองโรงงานผลิตเองนะคะ วยมากเลยค่ะยังหลายแล้วก็วเขอาไปเบิงเขาได้จ้าเ้อพวกเข่าสีได้พานไปน้ำเขาพี่น้องเอ้ยเดีย๋ยวนี้เอิอนกินยังกันกันกบบ่ได้พิดเพิ่นวะ หนึ่งแบบเต็มหนาเสียให้เห็นแบบชัดๆย่าผาพม่วเอาลงเด้อพี่น้องเด้อน้กกุลูพันเด้อบันไดมันเพดรเข้าพยายามหลีกเกลียงได้เอลีพี่น้องได้เอลีได้เด้อพย่ายอวนพายายามบอกสุขคนแล้ววะ่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เอิญกินยังกันกับบ่ได้ผิดเพิพ่นวะขันผู้ใดเห็นกับเขากับนามบ้านแพ้กะยางเขาไปกินรอเด้อพ